ไอ้ไอ้กูมาเด้อมาเด้อไปย่างกับเนาะตัวองามือหวานมาเั่นเนาะมจะได้น่าจะพาไปเนาะจะพาไปเบิ้งจะพาไปย่างกับเนาะตอนนี้ประมาณอยู่หนาเนาะเดี๋ยวนี้กลังเดินทางเนาะมาเลยมาเลยมาถังหน้าเนี่ย ทางหน้าค,ค่อยๆจีลมไปเลยก่ะค่อยๆไปทางหน้ามันไม่นต็ <laughs> <laughs> ไไมตู้ไปไหมไปไหมจ้ะไว้ใจกันตถอะคุณเมย์เมื่อขึ้นก็เห็นแล้วคุณหัวรถเดินที่นี่เด็กคยผมเหยียบโอ้ยจับมือจับกองก่อนเลยจะได้จะได้ปิดกล้องจะได้แล้วปิดจะได,ะได,ะได้อันนี้เอาออกก่อนบ่มีจานี้ อ่าตอนนี้มาฮอดอยู่ขคางถางแล้วเนาะประมาณย่างมาสองกิโลเมตรและมามีซ่องคนเนาะผู้ย่านํากันผู้นึงมามีในผ้ากับผู้หนึ่งเนะาะอยู่ เออเพื่อมีแลกกบรบดาทานเนาะป้าก er, yeah. at ็เป um hey, ็นป like ้าตึกโอดมโซบุลไปด้วยตกไม้นานาชนิดนี่เบิ่งเอาเนาะจะมีน้ำห้วยน้ำลำเซ เออตอนนี้ก็มาฮอดอยู่บ่อเก่าแล้วเนาะบ่อสั่วผักกาดเนาะแต่ว่ายังบ่ไปฮอดเทือนเนาะมีอยู่ตรงหน้าเนาะที่ได้ไปเทิงพุ่นล่ะสิได้อ๋อมานี่โอ้ทางลู่นี้เนาะไปพากันไปอ่าตอนนี้เนาะมาฮอดอยู่บ่กวยน้ําหรือว่าน้ําห้วยเนาะโอ้น้ําห้วยนี่ก็เขียวสะอาดสดใสเป็นตาสดน มีบรรยากาศอารมณ์ดีพุ่นมีในพันมาซองคนเนะาะอ้ยโย่ในพันนี่ก่อนเนาะยามบเป็ี่ยนแล้ว่ <c oughs> วาภาษาผู้น้อยกับปชล่าเถื่อมาเนี่ยเฮ้ยเนาะว่าภาษาอ,อาคาโก้เฮ้ยอเจลี่อามาเลยเฮ้ <c oughs> hey. ก่อนั่นเลยไปยืนจะนี่นี่โอ้บางงามนี่งามแต่งามค่ะสนเอาคนทกน่ดีปเออคักคักคักโอ้พี่น้องไงนกเอาดีม่โอ้ขอเอาเด้อเจ้าขาเพล่นต้องเลาได้ตัใหม่ได้ไจเก็บเอาไปได้แล้วมาทิดใหม่ ه, nyang, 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 นี่บักหลายๆจูนนี่ปะคอมมันยังมียังบักหลายๆนี่ตู้สนทัศน์ปักกงๆเอาเป็น yang, ยังคือมันคืออ้อมจูนนี่ซะนะอ้อมอยู่แล้วเป็นยังคือไปทางรมุมเรื่อยน่ะโอ้ยซั่นมันเอามึงก็ะจะได้มาทางนี้อีกมาเป็นยังบ่ใส่ไสตายโอ้ กล่องแดงไปไป<ด><ด>ไปการเต่งไก่เนาะอันนี้เนาะการเต่งตัวเขาไปเบิกกรับประมาณนี้เนาะมาเด้อดีมักปึกมันปึกนี่เป็นอะไรพะย่ะบู้ตายแล้วเออันีนค่คือไปทางนั้น <laughs> อ <laughs> เออไปก้นไหน้ยไม่เอยคยเออไ้ยมีทางขึ้นไงเออทางนี่นะเป็นเฉนะินซ่นี่้งอะไรอย่แล้วก <c oughs> ็ทำใหทาน้าชู้เจนาช้เลย 5, 5, สี่เออห้าห้าแล้วก şey so ็สองห้าแล้วก็สองก็ห้าสิบสองวี่เออยี่สิบสี่บเจลาหอตัวห้าแล้วก็สองนี่จะยังไงเหรอไอ้น้องมหันตแล้วมหัดีปาแล้วเออที่ทางน้นอีกเลยเหมืนี้ยุบกล้องกันยุบกล้องกันหัวเขามอน